แบบเศรษฐกิจพอเพียง ค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อันนี้กี่วันแล้วคะคุณยาย รุ่นนี้กี่วันแล้ว
ครึ่งเดือนแล้ว
ฮะ
ครึ่งเดือนแล้ว
โอ้อันนี้เป็น เครือ นะคะอันนี้พริกจินดา ปลูกไว้แล้วก็เก็บเก็บตากแดดไว้กินตลอดแล้วกำลัง
กำลังดอกกำลังมา
กำลังหมากแล้วพร้อมที่จะเก็บน่าจะ ปลายเดือน กลางกลางเดือนรุ่นเล็ก มาดูรุ่นใหญ่ทีนี้ รุ่นใหญ่ก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นพืชผักที่เราปลูกไว้ ไปกินในครัวเรือนไม่ต้องซื้อ กินในสิ่งที่ปลูกปลูกในสิ่งที่กิน ที่เราปลูกไว้ ไปกินในครัวเรือนไม่ต้องซื้อ กินในสิ่งที่ปลูกปลูกในสิ่งที่กิน อันนี้กี่วันแล้วคะคุณยาย รุ่นนี้กี่วันแล้ว
ครึ่งเดือนแล้ว
ฮะ
ครึ่งเดือนแล้ว
โอ้อันนี้เป็น อันนี้กี่วันแล้วคะคุณยาย รุ่นนี้กี่วันแล้ว
ครึ่งเดือนแล้ว
ฮะ
ครึ่งเดือนแล้ว
โอ้อันนี้เป็น ที่เราปลูกไว้ ไปกินในครัวเรือนไม่ต้องซื้อ กินในสิ่งที่ปลูกปลูกในสิ่งที่กิน แล้วกำลัง
กำลังดอกกำลังมา
กำลังหมากแล้วพร้อมที่จะเก็บน่าจะ ปลายเดือน กลางกลางเดือนรุ่นเล็ก มาดูรุ่นใหญ่ทีนี้ รุ่นใหญ่ก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นพืชผักกำลังจะ อันนี้เป็นพริก พริกบ้านเราหรือพริกเป็นเดือนแล้ว มาดูรุ่นรุ่นที่ออกดอก อันนี้กี่เดือนแล้ว
พอสามเดือนแล้วนะ
โอ้อันนี้จะถึงสามเดือนเช้าเอา พืชผักสวนครัว ต้นพริก มาให้พี่น้องเบิ้งค่ะ อันนี้กี่วันแล้วคะคุณยาย รุ่นนี้กี่วันแล้ว
ครึ่งเดือนแล้ว
ฮะ
ครึ่งเดือนแล้ว
โอ้อันนี้เป็น ที่เราปลูกไว้ ไปกินในครัวเรือนไม่ต้องซื้อ กินในสิ่งที่ปลูกปลูกในสิ่งที่กินกำลังจะ อันนี้เป็นพริก พริกบ้านเราหรือพริกเครือ นะคะอันนี้พริกจินดา ปลูกไว้แล้วก็เก็บเก็บตากแดดไว้กินตลอดบ้านนะคะ ท้อง บรรยากาศเท่ากำลังออกดอกเลย สวนพริก มีทุกอย่างเลยในสวนนี้ มาเบิ่งโอ้เบิ่งมาขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะบรรยากาศบ้านๆของเรานะคะ มาดูทางนี้ ดอกดอกงาม ผสมมูล มูลที่เราหมักไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็น รุ่นที่ปลูก อันนี้ก็ปลูก ค่ะ นี่นะคะบรรยากาศบ้านๆของเรานะคะ มาดูทางนี้ ดอกดอกงาม เครือ นะคะอันนี้พริกจินดา ปลูกไว้แล้วก็เก็บเก็บตากแดดไว้กินตลอดค่ะ นี่นะคะบรรยากาศบ้านๆของเรานะคะ มาดูทางนี้ ดอกดอกงาม ที่เราปลูกไว้ ไว้กินในครัวเรือนไม่ต้องซื้อ กินในสิ่งที่ปลูกปลูกในสิ่งที่กิน คุณยายขยันมากนะคะ ตอนนี้คุณยายก็ กำลังรดน้ำต้น พืชผักสวน ปลอดสารพิษของเรานะปุ๋ยที่เราใส่ก็จะเป็นนี่นะคะ ขี้ไก่ เป็นเดือนแล้ว มาดูรุ่นรุ่นที่ออกดอกอันนี้กี่เดือนแล้ว
พอสามเดือนแล้วได้
โอ้อันนี้จะถึงสามเดือน ผสมมูล มูลที่เราหมักไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็น เป็นสัปดาห์ที่สอง นะคะอันนี้ส่วนพริกของ คุณยายกำลังออกดอกเลย ส่วนพริก มีทุกอย่างเลยในสวนนี้ มาเบิ่งโอ้เบิ่งมาปี ความขยันของเรา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาความสุขค่ะ นี่นะคะบรรยากาศบ้านๆของเรานะคะ มาดูทางนี้ ดอกดอกงาม เป็นสัปดาห์ที่สอง นะคะอันนี้ส่วนพริกของ คุณยายครัวคุณยาย อันนี้จะมีหลายรุ่นนะคะอันนี้รุ่น เป็นเดือนแล้ว มาดูรุ่นรุ่นที่ออกดอก อันนี้กี่เดือนแล้ว
พอสามเดือนแล้วได้
โอ้ อันนี้จะถึงสามเดือน เป็นเดือนแล้ว มาดูรุ่นรุ่นที่ออกดอก อันนี้กี่เดือนแล้ว
พอสามเดือนแล้วได้
โอ้ อันนี้จะถึงสามเดือน แบบเศรษฐกิจพอเพียง ค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เบิ่งมาเบิ่งมะเขือ มะเขือใหญ่ อันนี้ก็มีมะเขือนะคะ ดอกมะเขือ เบิ่งมาเบิ่งมะเขือ มะเขือใหญ่ อันนี้ก็มีมะเขือนะคะ ดอกมะเขือ คุณยายขยันมากนะคะ ตอนนี้คุณยายก็ กำลังรด น้ำต้น พืชผักสวนเช้าเอา พืชผักสวนครัว ต้นพริก มาให้พี่น้องเบิ้งค่ะ เป็นสัปดาห์ที่สอง นะคะ อันนี้สวนพริกของ คุณยาย ผสมมูล มูลที่เราหมักไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกำลังจะ อันนี้เป็นพริก พริกบ้านเราหรือพริก อันนี้กี่วันแล้วคะคุณยาย รุ่นนี้กี่วันแล้ว
ครึ่งเดือนแล้ว
ฮะ
ครึ่งเดือนแล้ว
โอ้ อันนี้เป็น อันนี้ก็รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง เบิ่งมาเบิ่งมะเขือ มะเขือใหญ่ อันนี้ก็มีมะเขือนะคะ ดอกมะเขือรุ่นเล็ก มาดูรุ่นใหญ่ทีนี้ รุ่นใหญ่ก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นพืชผักที่เราปลูกไว้ ไปกินในครัวเรือนไม่ต้องซื้อ กินในสิ่งที่ปลูก ปลูกในสิ่งที่กิน ปี ความขยันของเรา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาความสุข ขอบคุณมากๆค่ะ ปลอดสารพิษของเรานะ ปุ๋ยที่เราใส่ก็จะเป็นนี่นะคะ ขี้ไก่ แล้วกำลัง
กำลังดอกกำลังมา
กำลังหมากแล้วพร้อมที่จะเก็บน่าจะ ปลายเดือน กลางกลางเดือนเครือ นะคะ อันนี้พริกจินดา ปลูกไว้แล้วก็เก็บเก็บตากแดดไว้กินตลอด อันนี้กี่วันแล้วคะคุณยาย รุ่นนี้กี่วันแล้ว
ครึ่งเดือนแล้ว
ฮะ
ครึ่งเดือนแล้ว
โอ้อันนี้เป็น อันนี้ก็รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง รุ่นที่ปลูก อันนี้ก็ปลูก กำลังจะ อันนี้เป็นพริก พริกบ้านเราหรือพริกคุณยายขยันมากนะคะ ตอนนี้คุณยายก็ กำลังรดน้ำต้น พืชผักสวนขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะบรรยากาศบ้านๆของเรานะคะ มาดูทางนี้โอ้ดอกดอกงาม ที่เราปลูกไว้ ไปกินในครัวเรือนไม่ต้องซื้อ กินในสิ่งที่ปลูกปลูกในสิ่งที่กิน เบิ่งมาเบิ่ง